รายงานการทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องเปรียบเทียบความสูงของฉันกับครอบครัว โดยใช้ความยาวของเท้ากับความสูง ของเด็กหญิงกัญญาภัค คชรัตน์ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านรางสาลี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขตหนึ่ง คำถามที่ฉันสงสัย ถ้าฉันมีความสูงประมาณ เจ็ด เท่าของความยาวของเท้าตนเอง แล้วคนในครอบครัว แม่พี่สาว จะมีความสูงประมาณ เจ็ดเท่าของความยาวของเท้าเหมือนฉันหรือไม่
เด็กหญิงน้อยประชา วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง เปรียบเทียบความสูงของหนู กับครอบครัว โดยใช้ความยาวของเท้า กับความสูง จุดประสงค์ ความสูงของร่างกายหนู กับครอบครัวของหนู โดยใช้หน่วยวัดมาตรฐาน และเปรียบเทียบความยาวของเท้า กับความสูง อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษมูส กรรไกร ปากกาเมจิก กระดาษเทป ดินสอ สายวัด ผลสรุป สาม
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 สี่
สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด เปรียบเทียบความยาว ของเท้านำไป วางต่อกันได้เจ็ดเก้า ตามความสูง ของแม่และพี่สาวกับหนูเหมือนกันค่ะ
การเผยแพร่ผลงาน นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ว่าทุกคนในครอบครัวความสูงนับจำนวนเท้าได้ เจ็ด เท่าของความยาวของเท้าเหมือนกันทุกคน เผยแพร่ผลงานทาง YouTube และ Facebook โรงเรียนบ้านรางสาลี่